โชว์ แต่นายมือก็คักมันจะสิบตัวนี่แอะหนูยังบ่ออกสิ
อีมาสู้อีมาสู้มิตรหนูหน่อย
ขนาด
<laughs> พี่น้องครับผม นี่ขั้นตอนเฮ็ดกับเขาวอีกแล้วครับผมมือนี้มาสี่สี่คนสี่พนอครับผม
ขนาดของผมหกหก
จานเคปุกกวาง เออปากกา เนี่ย
ตันสอง
จานตองครับผม <laughs> นี่เลยครับผม กำลัง ถวยซ้ำ
หนูหวังตะล่อแม่น
ลืมล่างครับผม <laughs> เออเดี๋ยวนำไปเบิ่งของจานเคเพิ่นได้ทำได้เพิ่นเอามาเฮ็ดกับเขาวอยู่เมื่อกี้ครับเอามาร่วมกันครับตัวนึงของผมแหละครับ
หนูหน่อยหูดไปซี่แม่ติเค
นี่ของจานเคครับตัวใหญ่นี่อยู่นี่ แม่นบ่ โอ้ยนี่จานเคเพิ่นหมานตัวใหญ่ตัวนึงครับผม เอา รอบแรกก่อนกินข้าวกาเค็ดกับข้าวกินครับผมพี่น้อง ถือว่าหมานครับผมอืม จัดไปครับ หาอยู่หากิน เดี๋ยวกะจิเออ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  ถอนขนบาทนี่ครับผม จัดไป เออ นี่ ติดตามครับพี่น้อง เห็นแล้วกินก่อนครับหิวเข่าวแล้วครับหิวนอนกระพองนั่นขึ้นก็ไม่ได้นอนครับผม <laughs> ยากขึ้นนี่รถบด นอนจีดน้ำรถครับ <laughs> กลับบ้านยังไงกลับบ้านยังไงครับผมติดตามครับผม พี่น้องครับผมถอนขนหนู โอ้ย ลูกมันอีกแล้วโอ้ยหนูหำอีกแล้วครับผม ที่บ้านผมเอิ้นหนูหำครับนี่ ได้ชูมือครับ โอ้มีพลาด ของเซียนแบก มักครับผมกับหนูแบบนี้
เอาใครกันแต่คือสวมยางมาสั่งมาขวาง
ไป
แบตอันเดียว
ไปไปฮอตได้เว้ยดิ เออมางานไก่เนาะ
ทุกแล้วลงรถ
สิ้นแล้วไปเข่า สุกผ่านจานตอง อ้าวคือคิดโดนแท้
ยังถึงหิน
<laughs> ให้ซิมเขาครับผมสุกไป จานตองเขาครับ
ออกออกที่อันนี้เยอะเพราะได้คิดอยู่นะอะไรก็
ยังมูหูละออกยังไงได
น้ำมันสุกอยู่ดิ
เดี๋ยวเขาจะเปิดเบิ้งครับผม ป้าบ
มันยังเหนียว
ทั้งหมดใจแล้วครับ แกงอ่อมครับผม นี่
บ้านเดือดให้มันเดือดก่อน
ให้มันเดือดก่อนครับผมจังมาซิม ใส่ปลาแดกเราบอก
ใส่แล้วใส่แล้ว
นี่ครับผม
เบิ่งก่อนชิมเบิ่งก่อน
กำลังครั้งแรกไอ้นี่ใส่ปลาแดก
กวางห้องครับผม
อืม
นี่กวางงุยครับผม
คือสิแซ่บอยู่เนาะ
เออทดสอบฝีฝีมือมึง
เออลองทดสอบฝีมือเพราะว่า
พอขั้วพอขั้วอีหลีบ่มา
พอขั้วอีหลีบ่มากครับมีแต่พอขั้วจำเป็นมือนี้พอขั้วอีหลีไปใส่พวกครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็
บอกว่าง่วงนอนครับอยู่หลายเพิ่นมาหลายมือเด้ครับบอกว่านม
ตัวนี้เขาเอิ้นอีหยังตัวนี้
อืม
เขาเอิ้นอัน
พอขั้วจะเป็น
นี่พวกว่าจำเป็นละครับผมจัดไป
ขัว อืม
นี่จะได้กินฝีมือเพราะว่าจำเป็นครับพี่น้องติดตามครับ เอาครับผมพี่น้อง
อีคือไทย
ที่ได้กินข้าวแล้วครับผมผู้กองเขาว่ากับข้าวแล้วแล้วเอาพัก
ไทย โอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพักใส่ผักกันมาก่อน
นั่นน่ะ
อืมตามด้วยพักครับผมว่าเพิ่นสุเพิ่นว่า
แม่
อืม
เรียบร้อยแล้วรสชาติสุดยอด
เอาเรื่องไปนี่
อ่า
แม่ แล้วมันก็มีเลยคุณน่ะมีหอดผักชีลาวเนาะ แม่ แม่ว่าตาบเนาะ
แซ่บ
เนื้อทั้งนั้นเลยครับมื้อนี้เพราะว่ามาสี่คนครับบ่ต้องใส่ผักหลาย
อืมกิน
กินแบบเนื้อเต็มๆเลยมื้อนี้
ของแท้
เอ๊ะ
<laughs> บ่ต้องใส่ผักหลายมาหน่อยคน
โอ้เนื้อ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 หนูมันอ่อนดีเนาะมันนุ่มมันละเอียดดีเนาะไอ้เหี้ย
<coughs> ชิมแล้วครับ
เอาปรุงเลย
ฮะ
อ่าไป
เดือดจังหน่อยนึงครับว่าเป็นยังค่อยอันนั้นแก้ได้
จับไปครับผมเดี๋ยวเขาตามติดตามเพื่อนว่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว กินข้าวกันครับผมบาดนี้
อืม ไป
ไป
มันเขามันได้มัน
อือ
<laughs> เป็นเนาะ น่าสิไปรับไอ้นั่นน้ำเพิ่นเนาะอิหยังก็ล่ะน้ำ
การฟังขอหนูด้วย
มะนาวพาเว้ย เพิ่นเป็นทั้งนี้เนาะ
หนูนี่หนูร้ายขอหนูเนี่ย
มาแล้วครับพี่น้องกินข้าวครับ
ไม่ได้ใส่น้ำปลาเด้อ
ฮะ
กินแล้ว
ให้น้ำปลา
บ่แม่นอัน
เนี่ย
ฮะ
คันมันจืดใส่น้ำปลาเด้อ
น้ำปลามีอยู่ตัว
ผมเฮ็ดจืดไว้นะผมไปใส่น้ำปลา
เฮ้ย
ชิมมันก่อน
คนประแดงลงอยู่
ดูชูไทยก็มีเดี๋ยวชูไทยบ่
พอแล้วใส่
โอ้พอดีแล้ววะ
พอดีแล้วบ่พอดีกินรสกัน
สำหรับพอดีเด้อครับเด้อ
บ่ เออเอาจานตองจานเจ้า
แซ่บๆคือเก่าครับ แซ่บมันหูไปครับหกทุ่มแล้ว <laughs> นี่เมื่อคืนนอนที่นอนกับหกทุ่มดิ หยาบน้ำ
ยังต้องตัดหนึ่งเลย
<laughs>
อืม
อืม ให้กูเดือดตามคือยังพอมาให้มันบ่แซ่บบ่ อ๋อ
อืม
อืมหน่วยตัว
ว่าแม่นสูงเขาบ่สุก
โอ้กูบ่ล่ะ
สุกอยู่ตัวละ กินได้อยู่
<laughs>
มันแบ่งกันเด็กผู้ละยี่สิบห้าโลปลารวมบ่ สามสิบโลกับปันปลาอัน มันหนังหมดแซ่บ เป็นปลามันเป็นปลาจืดๆจังเลยดอก
นั่นหยัง อืม
เอาขึ้นมาพอข้าวก็ตาย
ให้เกียร์หลายว่ะ
มันพอแดกไว้เนี่ย ตายเร็วหลาย
แต่มี ได้หนึ่งเป็นลูกสาวเรา เราทอดปลา ปลาขาวไงแม่โอ้ยยำหอดกระดูกหักนี่ เราถอดวิธีได้ไปตะเลียนตัว ตัวเคกินมบบ่อนนี่เลยบ่บ่ยอมว่างเลย ทอดปลาขาวไหม ยำ
แซ่บหลาย
มันมันบ่มีกระดูกเลยมันยำกรอบแกบกรอบแกบกรอบแกบเลย คือขนมพอง แต่หลายคนวะ เอาขึ้นเที่ยวนึงว่าซั่นอู้
เลิกบ่น้ำ
บ่จะตื่นเลย
เอา
มันเป็นข้องทรงยาวๆซึ่งเขา เขาเอาไม้ไปฟันไว้ฟันไว้
ข้องที่ลงไปมุ่นเนาะ
ครับ
เอาคือบ่งจากคนแถวนั้นนะ ก็ได้ไปยกเนี่ยเนาะ
มันอยู่ทุ่งสำริดเลย ตำบลทุ่งสำริดแถวพิมาย จะไปใส่บ่วงมันมีหนูหรอก
เอาเขายังว่า พวกนึงว่าโคราชหนูหลาย
คนละทางวะ
บัวมันหลายอยู่แต่มัน มันใส่ไฟดูดเอา ยังมือสามมันเจ็บเอาเป็น
เขาเห็นน้ำล้อมเขาต้นเนาะ
ฮะ
จอดในหน้าเลยเดี๋ยว
เขาเอาอันไฟดูด
เขาล้อมก็หน้าเนาะแบบไม่ให้มันเข้าไปกวนหน้าเขาตัว
แม่น ตั้งกันคนพร้อม
เก็บแต่เชื่อจะต้องปุ๋ยเนาะ
อืม แซ่บหลาย
ไปครับผมจัดหาหมองอยู่หมองนอนครับหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
พักผ่อนครับผม
เป็นอย่างนี้มันทางง่ายอะไรเงี้ย
เอา <coughs> ยาที่ ไม่ได้กลางออกเปียกเลยว่าคือเก่านี่ เอาหอดบ้านไม่ได้ ครับ เอาเป็นยังครับผม
ว่าจะไป
นี่นอนต่อนอนได้สบายมากครับผม
แถว ว่าสิเดินเราพาเดินไปทั้งสกลนครแล้วว่าสิไปไปถึงอุดรธานีเนี่ย บอกเอ๊ะสิไปสกลนครมันไม่ได้ไปเลย เออเป็นผู้สาวผู้ไทยนะ
โอ้
ตอนง่าย
นี่ มันคืออ่อนเสียงสั่น
อันนี้อู้
เดี๋ยวเก็ดแจ้งอยู่บ่ยากหรอก
สูงดีเนาะ สูงดีอ่ะ
สูง
เขาให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนาะว่ามันอีหยังก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดแต่มันเป็นโอ้ยที่นี่หากิน ยังมีนวล ของลาวเนาะ
ทางพุ่นเขาเอิ้นเฟอบ่แม่นบ่
ฮะ
คันคันไปลาวนี่เขาเอิ้นเฟอเด้ก๋วยเตี๋ยวเขา
เออ
น่ะมันแจ้งแฮงนี่เดือนแจ้ง
ช่องตะอู
ง่ายขนาดเลยครับผมพี่น้อง
มันมีช่องแม็ก
อย่างจางปังครับผม
ในสถานที่ช่องแม็กช่องตะอูนี่เปิดไม่ล่าสุดเลยเด้
นอนก่อนครับบ่ไหวดอกง่วง
ช่องเมฆมันเป็นอุโมงค์ลงไปตัวจัน
เอ้ย
อืม
ผมข้ามไป มันเป็นอุโมงค์ลอดไปตัว
นอนแล้วเด้อพี่น้อง
อุโมงค์
ข้ามไปแต่บ่มีหยังจักอย่างดอกชั้นสอง เบิดตลาดไอ้บ่ข้ามไปนั่นมีแต่ขายสินกับไอ้ ขายยาหางไม้ กับก๋วยเตี๋ยว